วันนี้8อย่างใส่ถ้วยนะ นี่ของน้อง หกค่ะ ปานกลางใช่ไหม เขาส่งจานต่อไปมา
สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กันที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีกับยำลูกชิ้นยำเห็ดเพื่อสุขภาพยำร้านสุสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้ก็กำลังยุ่งเลย
นี่สอง
พี่สุบอกว่าตอนนี้วัตถุดิบเหลือแค่นี้แล้วนะครับ
8
วันนี้คนเดินเร็วแล้วก็ เดินเยอะด้วยเนาะ
ค่ะเดินเยอะมาก อันนี้6ค่ะนี่8อย่างใส่เครื่องมาม่าไหมคะ ใส่ไหมคะ เผ็ดไหม
ทางร้านก็ยังรับคนละครึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
เรียกได้ว่ายอดขาย ปังสุดๆ ยิ่งมีคนละครึ่งด้วยแล้วนี่ก็กระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มได้อีกนะครับ
ยังคงราคา10 บาทเหมือนเดิมปานกลางเนาะ
ถึงวัตถุดิบจะแพงแก๊สก็ขึ้น ก็ยังขายทุกอย่าง10 บาทเช่นเดิม
เดือนนี้ขึ้นมาอีก15 บาทแก๊ส
ครับ
ขอจานต่อไปมาค่ะ
นี่นะครับ
2ค่ะ5 อย่างเผ็ดไหมคะ
จะทานอะไรก็ ไปเลือกมาหยิบจับมากันได้เลย นะครับพวกเห็ดต่างๆ ทางร้านก็
ใช่ใช่ 5 อย่าง
จะแพ็คไว้ แบบนี้ นะฮะ
แล้วก็
ถ้าเป็นพื้นฐานที่ไม่ได้เลือกผักทางร้านก็จะใส่เป็นกะหล่ำกับแครอทแบบนี้นะครับ
ค่ะ5 อย่างเผ็ดไหม
สามารถเลือกที่จะใส่เป็นแบบดิบหรือแบบสุกก็ได้
8 จ้ะ
นี่นะครับ น้ำจิ้มเงินล้านของแท้ มีบ้านมีรถก็เพราะหม้อนี้เลยกะละมังนี้เลยนะ
ขอจานต่อไป อันนี้สอง
แล้วตอนนี้วันจันทร์อังคารยังขายอยู่ตลาดโน้นอีกไหม
ค่ะ
ช่วงนี้หยุดใช่ไหม
ค่ะเพราะว่ามีโรคประจำตัวนี่คือก็ปวดขาใส่เหล็กนานใส่เหล็กยืนนานแล้วปวดขา
อ๋อ
ต้องพักจันทร์อังคาร
ก็เลยขายตลาดเดียวเลยเนาะ
ค่ะค่ะ เตรียมของ
ครับ ก็พักผ่อนไปในตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
2 วันจันทร์อังคาร
มีโรคประจำตัวต้องพักผ่อนนอนน้อยไม่ได้
ครับ
ผ่อนน้อยไม่ได้ ลูกค้าใส่ข้าวมาไหมเผ็ดไหมคะ ส่วนผู้ช่วยใส่เหล็กยืนนานแล้วขาบวม
ใครที่เป็น FC ยำร้านสุอยู่ก็ พิกัดอยู่ที่ตลาดนินจาอมตะนะครับ เจอกันตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปจนถึงวันอาทิตย์เลย
2 3 4 5 6 7 8 9 10ลูกค้า10อย่างเผ็ดไหมคะ เผ็ดตรงไหนค่ะแป๊บนึงนะจ๊ะลูกค้า ลูกค้า10อย่างเผ็ดปานกลางเนาะ ค่ะเยอะหลังนี้นะ พ่อเตรียมตัวเอาพริกขึ้นมาให้หน่อยนะ จานต่อไปหน่อยค่ะ สี่อย่างใส่เครื่องมาม่าไหมคะ ฮะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้10อย่างค่ะยังไม่ใส่ผัก
นี่นะครับ10 อย่าง100 บาทเท่านั้น
ก็เอา10อย่างได้แล้วค่ะ 4อย่างอีกรอบค่ะใส่เครื่องมาม่าด้วยเนาะ เผ็ดไหม ก็ใส่ของถ้วยด้วยเดียวไม่หมด ไปหลังใต้ถุงที่6แล้วนะเอาจานกันมาเอาสอง เดี๋ยวหั่นเติมใหม่ไส้กรอก ไม่ได้ เอาไปขอบให้น้องเนี่ย ลูกค้าอีกรอบค่ะ4อย่างนี้ใส่ด้วยใส่ถุง ค่ะ อันนี้นะ2 4 5 6 7 7อย่าง อ๋อขอบคุณมากค่ะ7อย่างเผ็ดไหมคะ เผ็ดนะ เผ็ดค่ะ
เผ็ดสีก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
7อย่าง7อย่าง ลูกค้าใส่ถ้วยได้ถุงจ้า7อย่าง
วัตถุดิบที่ร้านเนี่ยเขาจะคัดสรรนะครับ อย่างเกี๊ยวปลาเนี่ยก็ใช้กันอย่าง แบบของอย่างดีเลยเนาะของสามย่านเลยนะครับ พวกลูกชิ้นต่างๆ เมื่อสักครู่ลูกค้าก็การันตีแล้วว่าร้านนี้อร่อยนะครับ
7อย่างนี้อันนี้ 1
ไม่ทานไม่ได้
2 3 4 5 6ใส่ถ้วยนะ ใส่ถุงแยกน้ำยำได้นะ แยกน้ำยำโอเค 1 2 3 4 5 6นะคะตรงนี้ ลูกค้า6อย่างเผ็ดไหมคะ เผ็ดนะคะ มาวันนี้ก็จะรอคิวหน่อยค่ะลูกค้า
กลับมาจากบ้านก็เลยวันนี้เลย เจ็ดค่ะ
เผ็ดจ้า
มาแล้วครับ เติมพริกแล้ว สังเกตดูความหนาแน่นของพริกนะครับ
6จานต่อไปมาเลยค่ะ เอาของนั่นแล้วเหรอ 2 4 5 6 7 8 9อันนี้9อย่าง เอาลูกค้าใส่ถุงใส่ถ้วยจ้า เติมเต็มเลยค่ะ เรามอบให้เขาช่วยเลย ช่วยได้ช่วยได้ช่วย
โอเคก็ฝากกันไว้นะครับกับ ยำลูกชิ้นยำเห็ดเพื่อสุขภาพยำร้านสุพิกัดตลาดนินจามันตาชลบุรี วันพุธถึงวันอาทิตย์ 4 โมงเป็นต้นไปนะครับ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย 3-4 โมงขายแล้วค่ะ
ก็ อย่างวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมาเร็วเนาะ
แต่ว่าถ้าเกิดวันพุธพฤหัสจะตั้งร้านช้า
ครับ
เฮ้ย
โอเค
6ใช่ไหมอันนี้9อย่างอยู่นี่จ้า
โอเคครับคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ มี9อย่างผักด้วย